เลยนะคะ สาวกนะคะของ Hummer นะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ อยากเข้ามาดูรถหรือดูคนขายอ่าไม่ใช่อ่าก็เข้ามาได้ที่นะคะ Ford Auto Gallery ปทุมธานีของเราเช่นเคย สวัสดีค่ะ My Ford Auto Gallery ปทุมธานีค่ะ วันนี้นะคะ My ก็มาพร้อมกับความพิเศษนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าใครที่กำลังมองหารถยนต์ Ford อยู่นะคะ คลิปนี้นะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียว เพราะ My มีไฮไลท์นะคะ แนวทางการแต่งนะคะ หลายชิ้นงานเลยนะคะ มานำเสนอให้กับลูกค้าดูในวันนี้นะคะสำหรับรุ่นที่ My จะพาลูกค้าดูในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว New Ford Ranger นะคะ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ กระบะ สี่ ประตูยกสูงนะคะ ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นสองพัน บาทนะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง นะคะ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดนะคะอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะสำหรับตัวนี้ก็เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ พร้อมที่จะชมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลย แต่ก่อนที่จะไปชมกันนะคะ ไมค์ก็ฝากกด subscribe นะคะ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามนะคะ ในช่อง YouTube นะคะ My Ford Auto ปทุมนะคะ ให้ไมค์ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดการรีวิวนะคะ ชุดแต่งนะคะ ทุกๆคลิปที่ไมค์ลงให้กับลูกค้าดูในทุกๆวันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะ ชุดงานที่ไมค์ให้กับลูกค้าเลยอ่ะเดี๋ยวไมค์เริ่มที่ตัวไฟเลยดีกว่าเนาะอ่ะสำหรับตัวไฟนะคะไมค์ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวไฟหน้า Mustang นะคะ พร้อม Daylight นะคะ ใส่เป็นตัววงแหวนนะคะ ให้กับลูกค้าวงแหวนลูกค้าเลือกได้นะคะ ว่าจะเอาเป็นสี่เหลี่ยมหรือว่าวงกลมนะคะ อันนี้ก็อยู่ที่ความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ เราก็จะเอาตัวโคมเดิมนะคะ ไปทำให้กับลูกค้านะคะ ค่ะ ในส่วนกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้านะคะ เป็นชุดงาน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ มาขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ เป็นฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟนะคะ แอล อี ดี สามจุดให้กับลูกค้าแบบนี้เลย ค่ะสำหรับ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ไม้ต้องแจ้งก่อนว่าเขาไม่มีในส่วนของตัวไฟตัดหมอกมาให้นะคะ แต่ไม้ก็ใส่ให้กับลูกค้าด้วยนะคะกันชนหน้านะคะ ไม้เปลี่ยนให้หมดเลยนะคะ ตัวเดิมก็ถอดออกนะคะ ใส่ตัวใหม่นะคะทำเป็นสีนะคะดำด้านตัดด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ แต่ถ้าลูกค้านะคะอยากได้เป็นสีดำทั้งหมดตัวนี้ก็สามารถได้เช่นกันนะคะสำหรับไฟ C ตัวนี้นะคะก็คือเป็นเอกลักษณ์นะคะของ F หนึ่งห้าศูนย์ ของเรานั่นเองนะคะในส่วนของตัวด้านบนนะคะ ไม้จะใส่เป็นตัวอะคริลิกนะคะ สีเงินนะคะคำว่า Ranger ให้กับลูกค้านะคะ มาพร้อมกับตัวสกู๊ปนะคะ สี two-tone นะคะ ดูออฟโรดโหดๆแบบนี้เลย เป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ เป็นสีดำเงาตัดดำด้านนะคะ เพื่อให้ด้านหน้าดูดุดัน แล้วก็ออฟโรดยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับไฮไลท์ที่ไมค์บอกนะคะ ตัว เอ็กซ์ แอล Plus ของเราก็จะมากับชุดงานของ Wide Body ซึ่งเขาตีโป่งออกมานะคะ ให้เราถึงกับหนึ่งคืบทีเดียวเลยก็เหมือนแบบเสมอกับตัวไฟด้านข้างนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ จะทำทั้งสองข้างแล้วก็ด้านหน้าด้านหลังให้กับลูกค้าเลย ตีโป่งออกมาแบบนี้เลยนะคะค่ะสำหรับในตัวซุ้มล้อนะคะ อันนี้ก็จะมาเป็นชุดงานของ Wide Body เช่นกันนะคะ ของเขาก็จะมาเป็นทรงเรียบแบบนี้เลยนะคะค่ะที่เห็นสูงๆนะคะ แบบว่านี้นะคะ ตัวนี้ไม้ก็จะใส่ตัวก้อนรองนะคะหนึ่งก้อนนะคะ มาพร้อมกับตัวอะแดปเตอร์นะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ใส่ก้อนรองเข้าไปนะคะ ตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วเนาะก็คือให้มันเสมอกับตัวด้านหลังเนาะอ่าสำหรับตัวนี้นะคะ ที่เห็นว่าดูสูงๆโหดๆดุๆนะคะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ เป็นยางนะคะมอนเตอร์นะคะ เอ ที สาม นะคะ เป็นขอบ สิบแปด นะคะ เป็นยาง all terrain นะคะ ตัวนี้สามารถลุยนะคะ แล้วก็ออฟโรดได้เลยนะคะ ดอกยางเขาจะใหญ่นะคะ ซีรีส์ยางของเขาอยู่ที่ สองหกห้า นะคะ ทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะคะ ลายแม็กก็จะเป็นของ Marvel นะคะ ก็จะเล่นเป็นตัวคลิปสีเงินเงินให้กับลูกค้าด้วยนะคะค่ะแล้วก็แก้มข้างของเขาก็มีให้ทั้งสองข้างเลยนะ ในชุด Wide Body นะคะสำหรับตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้เลยเราจะทำเป็นไฟวิ่งแบบนี้เลย เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าไฟฉุกเฉินนะคะ เขาก็จะขึ้นให้เราแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะสองด้านข้างเวลาเราเปิดนะคะ ให้กับลูกค้าเลยอ่าแบบนี้เลยนะคะค่ะในส่วนสติกเกอร์ลูกค้าก็เลือกเป็นตัว Ranger ที่แบบว่าไม่ได้เยอะมากเนาะเพราะว่าคันนี้คือแต่งเต็มอยู่แล้วออฟโรดอยู่แล้วนะคะ ก็เลือกเป็นตัว Ranger แล้วก็สาดโคลนใส่ Wildtrak นิดนึงนะคะอ่าแล้วก็ไฮไลท์อีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ สาวกนะคะของ Hamer นะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ มาจะพามาดูนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ เป็นบันไดข้างเหล็กนะคะของ Hamer เลยนะคะ สวยงามแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ ค่ะดูออฟโรดหนักมากคันนี้ อย่างที่ไมค์บอกว่าถ้าใครไม่ดูคลิปนี้ก็คือถือว่าพลาดมากๆเลย เพราะว่าออปชั่นมาเต็มจริงๆวันนี้นะคะ ในส่วนของตัวอ่าครอบนะคะ ตัวนี้เขาเป็นสีดำอยู่แล้ว ไมค์ใส่เพิ่มเติมก็คือเป็นตัวเบ้ากันรอยให้กับลูกค้านะคะ ในส่วนตัวฟิล์มลูกค้าก็สามารถเลือกขนาดได้เช่นเดิมนะคะ กันสาดนะคะ ไมค์ติดให้ทั้งสี่ด้านมาพร้อมกับราวหลังคาสีดำเลยนะคะ สวยงามนะ เออ ตัวนี้ยังไม่พอนะคะ เรายังไม่พอสำหรับสาวกของ Hamer นะคะ แต่ก่อนที่จะไปดู Hamer เรามาดูตัวนี้กันเลยดีกว่านะคะ ฝาปิดถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว สอง ชั้นนะคะ เพราะเราทำเป็นตัว wide body นะคะ แต่ก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะ เป็นตัวล็อก สอง ชั้นเนาะ ค่ะ ด้านบนเลยนะคะ Hamer อีกแล้ว ตัวนี้สำหรับตัวนี้นะคะ เป็น roll bar นะคะของ Hamer นะคะ Hamer แท้นะ แล้วเขาก็จะมีไฟนะคะ เวลาเราถอยให้กับลูกค้าด้วย เป็นไฟสีขาวนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ liner นะคะ ติดตั้งจากศูนย์เนาะ แล้วก็จะมีตัวนี้เลย เบาแรงผ่อนแรงนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้า เพราะปกติแล้วฝาท้ายเขาจะหนักมาก แต่อันนี้ก็คือเราแบบว่าใส่ให้นะคะ เบามากเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมนะคะกับตัวครอบนะคะ กระบะท้ายแบบนี้เลยนะคะ เป็นตัวฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ เป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวนี้ตัดกับสีดำได้ออฟโรดแล้วก็ดุดันมากๆเลยนะคะค่ะ ในส่วนของตัวไฟนะคะ ไม้ก็จะใส่เป็นตัวไฟทรงเมกันให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีสโมกเนาะ เวลาเราเลี้ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแจ้งเตือนเป็นสีเหลืองแบบนี้ แต่เวลาเราถอยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแจ้งเป็นสีขาวนะคะสำหรับตัวกันชนนะคะ เราก็ยังเน้นนะคะ เป็นงานของตัว Hamer เช่นกันนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าสุดๆจริงๆนะคะ เพราะเราใส่ในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เข้ามาดูใกล้ๆอ่าใส่ให้กับลูกค้าทั้ง สี่ ตัวนะคะ เหมือนตัว เอ็กซ์ แอล ที เลยนะคะ มีห่วงลากจูงสีแดงนะคะ พร้อมไฟนะคะให้กับลูกค้าด้วย และที่สำคัญนะคะ ไมค์ก็จะใส่ในส่วนของตัวกล้องถอยให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวไมค์จะพามาดูนะคะว่ากล้องถอยเขาเป็นยังไงนะคะค่ะ เดี๋ยวเราดูรอบๆคันกันไปก่อนนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มีโครงการนะคะที่กำลังมองหารถยนต์ Ford นะคะ ก็โทรหาไมค์ได้เลยที่ ศูนย์ แปด เก้า นะคะ สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะคะไมค์ยินดีให้คำปรึกษานะคะ ลูกค้าอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนชุดแต่งแบบไหนก็สามารถแจ้งกับไมค์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อในส่วนของภายในกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าไมค์มีอะไรเพิ่มเติมให้กับลูกค้าบ้างมาเลยค่ะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ระบบของเขานะคะตัวกระจกนะคะเขาก็ฝั่งคนขับก็จะเป็นออโต้นะคะ แล้วก็จะมีตัวล็อกนะคะ เด็กหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แล้วก็ปุ่ม central lock ตัวนี้นะคะ สามารถใช้เปิดปิดนะคะ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เวลาเปิดน้ำมันฝาถังน้ำมันก็กดได้เลยตรงนี้เนาะสำหรับตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวระบบไฟทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็อันนี้คือไฟตัดหมอก ที่มาติดตั้งให้กับลูกค้าเพิ่มเติมเนาะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ ภายในรอบๆกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไมค์พาดูกัน ค่ะที่ไมค์เปลี่ยนให้นะคะ ตัวนี้ไมค์ก็จะเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังให้กับลูกค้านะคะ แผงคอนโซลนะคะ เปลี่ยนให้หมดเลยเป็นเดินได้ด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ เบาะสีดำนะคะ ตัวนี้ ตะเข็บแดงสวยงาม แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตมากๆเลยนะคะ ให้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ ค่ะสำหรับตัวกุญแจนะคะของ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะเขาก็มีให้มาแล้วนะคะ เป็นกุญแจเหมือน เอ็กซ์ แอล ที นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยหนึ่งดอกนะคะ แล้วก็ธรรมดาหนึ่งดอกนะคะ เดี๋ยวมาจะสตาร์ทให้ดูเลยนะคะ โอเค ในเรื่องระบบความปลอดภัยของเขานะคะ เขาก็จะมีถุงลมนิรภัยให้กับเรานะคะสองลูกนะคะ มาพร้อมกับระบบนะคะล้อล็อก เอ บี เอส นะคะ แล้วก็กระจายแรงเบรกนะคะ อี บี ดี ให้กับเราด้วย ถือว่าครบครันจริงๆเลยนะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าเบามากนะคะ ปุ่ม cruise control นะคะ ก็สามารถนะคะควบคุมนะคะ ตัวนี้ก็รับสายวางสายนะคะ ปิดเสียงเบาเสียงนะคะ แล้วก็ตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ก็จะควบคุมด้านซ้ายจะควบคุมที่จอทั้งหมดเลย ส่วนด้านขวานะคะ เขาก็จะดูดูตรงจอด้านหน้านี้เลยว่าเราเหลือน้ำมันกี่กิโลวิ่งไปกี่กิโลนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ก็คือครบครันอ่ะเออออปชันก็ครบนะคะ ใส่ให้ครบเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวอื่นกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะสำหรับในส่วนของตัวจอนะคะ ตัวนี้เราก็จะใส่เป็นตัวจอ เก้า นิ้วนะคะ เป็นตัวจอ Android นะคะ สามารถเชื่อมต่อนะคะ iOS นะคะ หรือว่า Android Auto ได้ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เหมือนโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเลยนะคะ เราก็สามารถเลื่อนได้นะคะ เข้าไปที่ Play Store หรือว่าจะไปโหลดฟังเพลง YouTube รับโทรศัพท์ ตัวนี้ก็ใช้ที่หน้าจอตัวนี้ได้หมดเลยนะคะ หรือเราจะดูนะคะในส่วนของตัวกล้องมองหน้านะคะ ตัวนี้ก็ได้เหมือนกัน เพราะไมค์ติดเป็นตัวกล้องบันทึกหน้าให้กับลูกค้า มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์อย่างที่ไมค์บอกนะคะ แล้วก็เป็นตัวกล้องถอยให้กับลูกค้า เดี๋ยวไมค์จะพามาดูเลยนะคะ ว่าเวลาถอยเราจะขึ้นยังไงอ่า อ่ามันจะแจ้งเตือนละเพราะเป็นตัวเซ็นเซอร์นะคะ อันนี้ก็จะบอกระยะเลยนะคะว่าแดงนะอ่านี่จะชนชนแล้วนะ เหลืองนี่กำลังนะคะ เขียวเนี่ยก็คือยังปลอดภัยอยู่ เดี๋ยวไมค์ลองถอยให้ดูนะคะ อ่าเขาก็จะประมาณนี้ เขายังไม่แจ้ง เพราะเรายังไม่มีอะไรที่แบบว่ากีดขวางข้างหลังนะคะ แต่ถ้ามีปุ๊บ เขาจะแจ้งเราเข้ามาทันทีเลยนะคะสำหรับตัวนี้ อ่า โอเคค่ะ สำหรับภายในออปชันที่ไมค์แต่งให้เพิ่มเติม ก็น่าจะถูกอกถูกใจลูกค้าอยู่เนาะเดี๋ยวไมค์จะพาไปดูนะคะ รายละเอียดในห้องเครื่องนะคะ ว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวไมค์จะพามาดูในห้องเครื่องกันเลยนะคะ เข้ามาดูใกล้ๆกันเลยค่ะนะคะ ระบบ Ford ของเรานะคะ เขาจะปัดไปด้านขวาเนาะแล้วก็ดันขึ้นนะคะ เขาจะเป็นโช้คคู่หน้าแบบนี้เลยนะคะ จะมีนะคะให้กับ Ford ทุกรุ่นนะคะ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยนะคะ ค่ะสำหรับตัวเครื่องยนต์ของเขานะคะ เขาก็จะยกขึ้นสูงนะคะ ตัวนี้ก็สามารถนะคะลุยน้ำนะคะได้ถึง แปดสิบ เซนติเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็แบตเตอรี่นะคะ เขาก็จะมีรับประกันให้ หนึ่ง ปีหรือว่า สองหมื่น กิโลนะคะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะก็อย่างที่ไมค์บอกนะเช็คระยะนะคะ ครั้งแรกของ Ford เราจะอยู่ที่ หนึ่ง ปีหรือว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ เข้ามาเช็ค หนึ่ง ทีนะคะ เราไม่ต้องไปเติมน้ำยาอะไรนะคะ เพิ่มเติมกับตัวนี้เลย สิ่งที่เราจะเติมได้คือที่ปัดน้ำฝนตัวนี้เลยนะคะ อ่าฝาสีฟ้าเท่านั้นเองเนาะ ห้องเครื่องของเขาก็จัดเป็นบล็อกเป็นระเบียบเรียบร้อยมากเลยนะคะ ค่ะแล้วของเรายังไม่พอนะคะยังมีนะคะฟรีค่าแรงนะคะ เช็คระยะนะคะให้กับลูกค้าถึง ห้า ครั้งกันเลยทีเดียว แล้วก็บริการนะคะ ช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้กับลูกค้าถึง สาม ปีกันเลยทีเดียวนะคะ อ่าในเรื่องการันตีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็มี สาม ปี หนึ่งแสนโลให้กับลูกค้าอยู่แล้วเนาะเออค่ะเป็นไงบ้างอย่างที่มายบอกไหมว่าคลิปนี้มีไฮไลท์อะไรมากมายเลยนะคะ เพราะว่าชุดแต่งคันนี้นะคะเขาก็จะมาเป็นชุดงาน เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะที่เป็นทรงของ Raptor แล้วก็มาเป็นงานของ วายบอดี้ นะคะ แล้วก็ชุดแต่ง Hammer รอบคันเลยนะคะ ค่ะสำหรับนะคะลูกค้าท่านใดนะคะที่มีโครงการจะออกรถก็ทักหาไมค์ได้นะคะที่ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สาม นะคะ ในเรื่องการจองออนไลน์นะคะ ตอนนี้ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน เพราะเราจองนะคะ เข้าบัญชี Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ หรือลูกค้านะคะอยากเข้ามาเยี่ยมชมรถนะคะ หรืออยากเข้ามาดูรถหรือดูคนขาย อ่าไม่ใช่ อ่าก็เข้ามาได้ที่นะคะ Ford Auto Gallery ปทุมธานีของเราเช่นเคยนะคะ ในส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ย เรามีบริการ Finance วิ่งเซ็นถึงที่นะคะ อันนี้ตัดปัญหาหายห่วงไปเลยตัดไปเลยนะคะ เพราะว่าเราบริการลูกค้าถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะคะ โอเคสำหรับนะคะเจ้าบึกบึนหล่อๆคันนี้นะคะไมค์ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ